ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ ต้องกราบขอบพระคุณแม่ๆซุ้มเขียวน้องบัวบานทุกท่านนะครับ ผมที่เมตตานะครับสั่งอ้อยสั่งหญ้า ให้น้องๆครับผม ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นอ้อยกับหญ้านะครับ เดี๋ยวเราจะให้น้องๆให้ทานกันเลยนะครับ ก็มีจากคุณแม่โจวี่นะครับผม20 มัดนะครับ คุณแม่ตู่8 มัด แล้วก็อีกหนึ่งท่านนะครับไม่ทราบชื่อนะครับอีกหลายๆท่านนะครับ สั่งหญ้าให้ด้วยนะครับท่านก็ไม่ได้เอ่ยนามนะครับผมขอโทษขออภัยนะเพราะว่าเราก็ ไม่ทราบชื่อแม่ๆนะครับผมขอบคุณแม่ๆทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะให้ สามหนุ่มเลยนะครับผม นี่ให้จอกาเป็นเชือกแรกนะครับอ้อยนะครับผม ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะครับจอกาครับผมไปเร็ว ครับ สมัตินี้ให้พี่ๆนะครับมีทั้งหมด 30 มัดนะครับ อ้อยที่ได้มาวันนี้นะครับผม ก็ทยอยให้กินเรื่อยๆนะครับ ครับผม ครับผม ครับนี่ก็ไว้ให้คนละมัดแล้วนะครับผม ก็ยาให้ด้วยนะครับขอบคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับเดี๋ยวพาชมทีละเชือกนะครับ เดี๋ยวคุณพ่อเอาหญ้ามาให้นะครับ เอาหญ้าให้ด้วยนะครับ อ้อยก็ทยอยให้นะครับผม หนุ่มน้อยจอกานะครับในฐานอ้อยแล้วนะครับ เอาหญ้าให้ด้วยนะครับ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านเลยนะแม่ๆน้องบัวบานซุ้มเขียวนะครับ นี่สั่งหญ้าสั่งอ้อยมาให้สามหนุ่มครับได้ทานกันที่บ้านนะครับ คุณพ่อก็เอายาไปให้นะครับ ต้นสับปะรดแล้วก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับกราบขอบพระคุณแม่ๆทุกๆท่านเลยนะครับ ส่วนบักอ้วนเราก็ใกล้จะหายแล้วนะครับ ใกล้หายแล้วนะครับ น่าจะอีกไม่กี่วันนะครับ ตกมันก็ ไม่ถึงกับแรงมากนะครับ ไม่แรงมากเท่าไหร่ อีกไม่กี่วันก็น่าจะหายนะครับ ได้พาออกเดินเล่นบ้างนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบพระคุณแม่ๆซุ้มเขียวทุกท่านเลยนะครับ ผมที่รักและเมตตาเอ็นดูนะครับครอบครัวน้องจอกานะครับ ตลอดมานะวันนี้ก็สั่งอ้อยสั่งหญ้ามาให้น้องๆได้ทานกันเยอะเลยนะครับ อันนี้เราให้กินระหว่างทางที่พี่ๆเดินมาด้วยนะครับ เดินกลับบ้านมาด้วยนะครับ เราเต็มคันรถเลยนะครับ อยู่นี่นะครับ ก็จะมีอ้อย 30 มัด แล้วก็หญ้าอีก หลายสิบมัดเลยนะครับ ขอให้แม่ๆทุกท่านมีความสุขความเจริญนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะครับ สาธุสาธุครับผม นี่ ทานอ้อยหวานๆเราก็จะทยอยให้เรื่อยๆนะครับอ้อยนะครับผมทยอยให้เรื่อยๆ ฝากเป็นกำลังใจนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ